หนนี้ผมกดหาหนังดูทาง Prime Video แล้วเจอเรื่องนี้ครับ Missing เสิร์ชหาแม่หาย เรื่องนี้เอาตรงๆคือผมเคยเห็นโฆษณาเมื่อนานมาแล้ว แล้วกะไว้ว่าจะดูจนเพิ่งเข้ามาดูเนี่ยแหละครับ บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยแอบอึ้งเหมือนกัน ว่าจะใช้แอปเยอะขนาดไหนกันเนี่ย ในเรื่องจะเล่าถึงจูนอัลเลน สาววัยรุ่นอเมริกันคนหนึ่ง ที่ครอบครัวได้สูญเสียพ่อไป แล้วตอนนี้แม่ของจูนก็เริ่มคบหาดูใจกับแฟนใหม่มาระยะหนึ่งแล้ว วันหนึ่ง แม่ของเธอตกลงไปเยี่ยมบ้านเกิดของแฟนใหม่ณต่างประเทศ ทิ้งให้จูนอยู่บ้านคนเดียว โดยมีเพื่อนของเธอคอยช่วยดูแลอยู่ ทว่าเมื่อถึงกำหนดวันกลับ จูนกลับพบว่าแม่ของตนไม่ได้มาตามนัด เธอพยายามตามหาแม่ของเธอทั่วสารพัดทิศ แต่ยิ่งเธอพยายามค้นหาแม่ของเธอมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งพบว่ามีความลับที่ชวนให้ประหลาดใจมากยิ่งขึ้นเท่านั้น โดยส่วนตัวผมมองว่าเรื่องนี้ก็ดูเพลินๆชวนลุ้นดีเหมือนกันนะ โดยหนังจะพยายามเล่าเรื่องผ่านหน้าจอ แอปมือถือ หน้าจอคอม หน้าจากล้องอะไรต่างๆเงี้ย ก็เออเป็นมุมมองแบบแปลกๆดี แล้วก็เพราะเป็นอเมริกาด้วยมั้ง เราเลยจะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดอะไรงี้จากที่ต่างๆได้ เอาจริงตอนแรกผมกลับเปิดเรื่องนี้มานั่งเล่นมือถือไปดูไป แต่ดันเจอการเล่าเรื่องแบบพิมพ์แชทในบางซีน เลยต้องมาตั้งใจดูแบบงงๆ ดังนั้นถ้าใครจะเปิดดูแบบทำอย่างอื่นไปด้วย อาจมีหลุดบ้างนะครับ ผมนี่แหละหนูทดลองแล้วคนหนึ่ง ส่วนตัวแอบรู้สึกว่าถ้าเป็นคนไม่ค่อยใช้แอป ใช้เทคโนโลยีอะไรเท่าไหร่ มาดูก็อาจจะมึนหัวและงงได้นะ คือแบบอเมริกามันก็มีแอปอะไรต่อมีอะไรเยอะอยู่แล้วใช่ปะบอกเลยว่าเรื่องนี้นางเอกเปิดแอปต่างๆด่าเลย นางใช้แอปเก่งมาก มันก็แอบสะท้อนเหมือนกันนะว่า เดี๋ยวนี้เราโดนเทคโนโลยีตามตัวได้ขนาดนี้เลยเหรอแน่ๆเลยล่ะครับ แถมยังมีมุมมองของการใช้เทคโนโลยีในฟากของผู้ร้ายมาด้วยหน่อยนึง ผมมองว่าก็เออดีเหมือนกันนะ เป็นหนังเอาไว้โชว์ผู้สูงอายุ หรือคนที่ไม่ค่อยแตะเทคโนโลยีให้ตระหนักถึงเรื่องพวกนี้ได้ดีเลยนะ เดี๋ยวต้องเก็บเอาไว้ให้เปิดให้พ่อแม่อะไรเงี้ยผู้ใหญ่เขาดูไว้ตอนว่างๆนะครับ <laughs> ในส่วนของการแสดงผมว่าแสดงกันดีอยู่นะ ไม่มีติดขัดอะไร ส่วนเรื่องพล็อตบทเรื่องอะไรเงี้ยผมว่าก็โอเคอะไม่น่าเกลียดแต่ก็ไม่แบบหวือหวาว้าวอะไรขนาดนั้น ถือว่าเป็นหนังแบบดูเพลินๆเฉยๆจอยๆจบแล้วก็แยกย้ายกันไปทำอย่างอื่นต่อครับ ตอนดูไปก็แอบหงุดหงิดบางฉากเหมือนกันนิดนึงว่าแบบเออมุมกล้องแบบเนี้ยมันก็แอบแปลกๆอ่ะเออเพราะมันแบบมุมกล้องผ่านจอต่างๆอ่ะทั้งเรื่องเลย บางทีคนอาจจะดูแล้วมึนหัวได้อย่างผมก็แบบบางฉากรู้สึกว่าแบบมันมึนหัวอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็เรื่องของแบบการใช้เทคโนโลยีในบางตอนผมก็แอบขัดใจอยู่เหมือนกัน เพราะปกติอ่ะผมก็ใช้พวกเทคโนโลยีอะไรเงี้ยอยู่เหมือนกันนะ อย่างเช่นตอนที่แม่นางเอกอะครับหายตัวไปจากต่างประเทศนางเอกก็ต้องแบบสื่อสารภาษาต่างประเทศกับคนต่างประเทศใช่ไหมนางก็ใช้แอปแปลภาษาแล้วแบบรู้สึกว่านางโคตรเทพเลยอะคนต่างประเทศพูดคำอะไรมานางสะกดได้ทุกคำเลยแบบเฮ้ยปกติมันน่าจะแบบมีงงบ้างไหมว่าเขาออกเสียงว่าอะไรนี่แบบนางพิมพ์ได้ทุกคำแบบโหนางไม่ต้องมานึกอะไรขนาดนั้นแบบโหนางโคตรเก่งเลยอะแล้วแบบมีการอ่านคำจากบนหน้าจอพูดกลับไปให้เขาฟังได้แบบเขาไม่งงเลยนะว่านางเอกแม่งออกเสียงอะไรมาคือโหเฮ้ยเรื่องแปลภาษานี่ก็แอบง่ายไปไหม เออแล้วก็หนังอะนะครับ โอเค ส่วนที่ผมประทับใจในหนังเรื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องความพยายามในการตามหาแม่ของนางเอกนะครับ คือแบบโอ้น้องจูนเราตามแท็กตามเทคโนโลยีอะไรเงี้ยเก่งมาก คือแบบยอมใจน้องอะขยันหาดีจริงๆ ก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่ว่างๆหาหนังที่ดูได้เพลินๆ แต่ขอแนะนำอีกที ใครเปิดหนังไปทำอย่างอื่นไปด้วย เรื่องนี้ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะมีพวกการสนทนาผ่านทางแชทให้อ่านระดับหนึ่งเลย แนะนำว่าดูได้ทั้งครอบครัวครับ ไม่รุนแรงมาก มีฉากต่อสู้นิดนึง เอาไว้เปิดเตือนในเรื่องการใช้เทคโนโลยีได้เลยนะครับผม เขาพลังบวกจึงอยู่กับคุณ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ